สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้อยู่ ในแปลงหญ้านะครับ จะมาถ่ายให้เห็น ความ สวยงามของ หญ้า นรกจักรพรรดินะครับ เนี่ย ความ ท่อนใหญ่นะครับ เห็นไหมผมจะวาดกับนิ้วโป้งมือผม ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือผมอีกนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย ก็ สูงน่าจะ 3-4 เมตรแล้วนะครับเนี่ย เรามีเยอะนะครับ นรกจักรพรรดินะครับ แต่ละต้นนี่อวบสวยมากนะครับ ใบเขาจะดกหนาเห็นไหมฮะ จะย้อยลงมานะครับ ส่วนลำต้นก็เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆไง เขาจะออก เขียวแล้วมีฝ้า ขาวๆฉาบอยู่ นะฮะ นี่ครับ ให้เห็นชัดๆเห็นนะ นะฮะ มีฝ้าขาวฉาบอยู่นะครับ นรกจักรพรรดินะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ละท่อนนะครับ ใหญ่ นี่ฮะ มีแต่ ขนาด นิ้วโป้งมือขึ้นนะฮะ นรกจักรพรรดินะครับ นี่นะครับ นรกจักรพรรดิ สวยงามเหลือเกินนะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ ปีนี้เรา ปลูกกันเยอะนะครับ ก็ เพื่อให้ เพื่อนๆ FC ได้ ท่อนพันธุ์ไปปลูกกันนะครับ ท่อนละ1 บาทเองนะครับ ยังไงก็ โทรสั่งจองมาได้ที่เบอร์โทร 081-204-9151 นะครับ 081-204-9151 จะได้ นี่ฮะ ท่อนอวบๆสวยๆนะครับ เห็นไหม ท่อนใหญ่ๆนะครับ ต้นก็4 เมตร 5 เมตรแล้วนะครับ นะฮะ นี่ฮะ สวยงามมาก โอ้ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ เนี่ย ใหญ่มากครับ สวยงามจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็ โทร เพื่อ ขอซื้อท่อนพันธุ์กันได้ที่เบอร์โทร 081-204-9151 081-204-9151 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ